พอเราเริ่มมีดาบใช่ไหมทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น เอ้ย creeper มันหายไปไหนหมด Enderman ไปเลยไหมครับ เรา นี่ก่อนที่เราจะไปสู้กับ Enderman เราต้องกินเนื้อซอมบี้เน่าก่อนเมื่อเราพร้อมแล้วไปเลยครับ แทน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  เฮ้ยซอมบี้บุกประตู เย่ ซอมบี้บุกประตูบ้านนะฮะ เฮ้ยตายไหมเนี่ย ลืมดูเลือดเลย โอเคเราพัก ลบนะครับไอ้ซอมบี้ NPC หายไปไหนไม่ทราบนะครับปรากฏมาเดินตรงนี้ปุ๊บแม่งยืนอยู่ที่เดิม จะเอากระโดดเอาหัวโขบฝาผนังให้ดู โอเคยังดีที่มันไม่อยู่นะครับงั้นหัวโนแน่เลย ซอมบี้ NPC ไงถ้าเกิดสมมติเราเอามันมารักษาใช่ไหมเราก็จะ ได้มันเอาแบบมาเป็นแบบพ่อค้าแบบสำหรับแลก item ไงถ้าเกิดสมมติดีหน่อยมันก็แบบแลก emerald เป็นดาบอะไรเงี้ย ตัวนี้ยังไม่เสร็จเลยอะ สร้างบ้านที่เห็นไหมใช้กระจกเยอะ เดี๋ยวเขาไปแปะด้านล่างก่อนนะแปะด้านล่าง เดี๋ยวนี้อัดยาวฮะ เดี๋ยวค่อยตัดทีเดียว อ้าว อือฮึ แมงมุมนะ ตัวนี้มันจะเกะกะไหมเนี่ยเดินมาเหยียบทุกครั้งเลย ของไม่โอเค ตัวนี้นะเราก็ปักท็อตตึบ จะได้สว่างไสวเช่นเคย ช่วงนี้มีปัญหาท็อตหมด ต้องใช้ท็อตเยอะไง พอสร้างบ้านทีก็ต้องแบบโอ้ปักไฟงั้นเดี๋ยวมันมืด ท็อตไปเที่ยวไหนหมด โห มีสเต็กอยู่แล้วแป๊บนึง ตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บ ช่วงนี้เราก็ปักทอดอย่างเดียวครับ ปักทอดให้บ้านสว่างไสวนะฮะ แล้วเดี๋ยวภาคหน้านะครับ คลิปหน้า เอาติดกันเกินไป แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำฟาร์มในที่ร่มกัน หรือฟาร์มส่วนตัวนะครับ ก็คือย้ายฟาร์มจากไอ้ตรง สังเกตไหมว่าฟาร์มมันจะอยู่ไกล อยู่ตรงริมน้ำนู่น อุ้ยมันไกลเกินนะครับ เราจะย้ายไอ้พวกเราฟาร์มเหล่านั้นมาที่บ้านนะฮะ crafting table หน่อย เราจะย้ายไอ้ฟาร์มเหล่านั้นมาที่บ้านนะครับ โดยใช้ถังน้ำ bucket นั่นแหละ ไอ้ถังน้ำอ่ะที่ ซึ่งถังน้ำเนี่ยมันก็ทำมาจากเหล็กไง ซึ่งสมัยก่อนนั้น โอ้โห เหล็กหาไม่ค่อยเจอ แล้วตอนนี้เราหาเหล็กเจอแล้ว แล้วเราก็จะเอามันมาทำเป็นฟาร์มในที่ร่มกัน เย่ โอเค ที่เหยียบ ใต้นี้ ใต้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติเอาประโยชน์จริงๆนะ ใต้เนี่ยเอามา ทำให้นั่นก็ได้ วาง crafting table ก็ได้ นะ คือใต้เนี่ยยังไงเราก็เดินเข้าไปไม่ได้แล้วไง ใช้พื้นที่ประโยชน์ไม่ได้ แล้วก็เอามาวางแบบนี้ มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน แล้วถ้าสวยงามอาจจะวางตรงนี้เท่ากันก็ได้ แต่มันก็จะสิ้นเปลืองซะเปล่านะ แต่มันก็จะสวยกว่า ก็แล้วแต่ใครบางคนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆ ทุบบ้านด้านบนนะครับ มาด้านล่าง เราจะเริ่มทุบกันเลยนะครับ เราต้องลาจากบ้านหลังนี้แล้วนะครับ เราต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้เราอยู่มาได้ตั้งนานนะฮะ เราต้องย้ายแล้วนะครับ เราต้องย้ายบ้านแล้วเหรอเนี่ย ฟีลลิ่งมันพาไป ได้เวลาบ้าน เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมา เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า นี่ ลาบ้านเก่า ทำไมบ้านมันแปลกๆวะเนี่ย แปลกๆหน่อยไม่เป็นไรครับเราใช้อาศัยครับเราไม่ได้สวยงามครับถ้าสวยงามค่อยรอบ้านหลังที่สองแล้วกัน อ่ะไหนๆก็ละขึ้นไปตัดต้นไม้ครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับต้นไม้ Delivery บนบ้านของเรานะครับอ้าวแม่ง ขวานพังเลย มีขวานอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้ว ไม่มีก็ต้องทำ อันนี้ควรจะเป็นต้นการตัดต้นไม้ครั้งสุดท้ายนะครับบนบ้านเก่าของเรา ก่อนที่เราจะทุบบ้านทิ้ง น่าเศร้าอีกแล้ว อ่ะมีอีกต้นหนึ่งนะอ่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทุบบ้าน โอ้เศร้าจังเศร้าเศร้าเศร้า ปึ๊บ ฝากเอาไว้ก่อน คือยังคิดไม่ออกว่าจะสร้างบ้านยื่นคุมดีไหมอะไรเงี้ยถ้าคุมปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ส่วนนี้โอเคครับเราจะค่อยๆย้ายไปข้างล่างนะครับซึ่งระหว่างย้ายนี้เราก็โอเคสร้างกล่องรอไว้เลย แป๊บหนึ่งยังไงเนี่ย ตึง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  ตึงตึง แล้วก็ไงเนี่ยตึงตึงเว้นไว้ตึงตึงเว้นไว้ตึงตึงเว้นไว้ตึงตึง ตึงตึง Crafting table โอเคแทรกเอาไว้ระหว่างกลาง ตึงแล้วเดี๋ยวแทรกด้วยเตาเผาอีก ปึ๊บ ขวาครับ แล้วก็เตา กล่องแล้วก็เตากล่องอ้าวมั่วเลย เอา crafting table บ้างเดี๋ยวหีบวางไว้นี้ แล้วก็เตาแล้วก็ crafting ตรงนู้น อ่ะมีไม้อยู่โอเคลงมา นี่ทุกอย่างต้องใช้พื้นที่เป็นประโยชน์อะ มีอะไรอีก เอาไม้มาไหนๆก็ละเอาให้หมดเลย ทำเป็นเตาอีกนะไม่ใช่เตาดิกล่อง แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ พอเราคิดซะว่าพอเราได้สักระดับหนึ่งแล้ว เวลาเราจะเอาของเก็บเราควรเก็บให้เป็นที่เป็นทาง งกของงกพอดีงกมีอะไรไหม ควรเก็บของให้เป็นที่เป็นทางนะครับเราต้องโอเคมาตีไม้อ่อนก่อนโอเคช่องเต็มพอดีเลยเราต้องมาทำป้ายนะฮะป้าย อย่างเงี้ย เราก็จะได้ป้ายมา โยนทิ้งไว้ก่อน ป้ายนะครับทำทีก็จะได้3อันนะครับเราก็จะวิธีการทำแบบที่ดีที่สุดนะครับเราเอาไปคลิกขวาไว้กดชิปเอาไว้ที่กล่องนะครับเนี่ยกดนี้นะครับปึ๊บนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเราสามารถกดรัวๆ โอเคนะครับกดชิปค้างไว้แล้วคลิกขวาไว้นะครับแล้วก็เขียนไป dirt หรือถ้าดีหน่อยก็ on นะครับก็คือพวกแร่นะครับเอา แล้วก็อันนี้ food แล้วก็ tools นะครับเครื่องมือนะครับ tool แล้ว เราก็มาช่องนี้นะครับ wood ไม้ wood and tree นะครับ <coughs> อุปกรณ์ก็เป็นพวกไม้แล้วก็ใบไม้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ สิ่งที่ได้จากพืช อันนี้ food แล้วก็อันนี้ monster นะครับก็คือพวกซอมบี้ ม็อบ อันนี้ก่อน anim animal and monster นะครับก็คือพวกซอมบี้ก็คือสิ่งที่ได้จากสัตว์ อะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ที่ได้จากสัตว์มันก็เป็นอาหารอะไรเงี้ย แต่อาจจะเป็นพวกแบบ หนังวัวอะไรก็ได้อย่างนี้นะฮะ นี่อะไรอีก ทรายแล้วกันอะ แซน เราจะแยกเก็บไงเพราะว่าเวลาเราจะหาใช้ไงมันจะง่ายไง ส่วนอันไหนที่มันแบบขาดปุ๊บเราค่อยทำชั้น2 สติ้งหายไปไหน ตรงนี้เสร็จใช่ไหม sand cobblestone C O B B L E stone cobblestone นะฮะ พอเราสร้างในระดับหนึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆย้ายนะครับเรามาเริ่มกันก่อนที่ dirt นะครับ dirt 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 อยู่ไหนวะ ไม่มีอีก ไม่เป็นไรเราเก็บในพวก ต้นไม้ก่อนแล้วกันคือแรกๆอาจจะจำไม่ได้แต่หลังๆเดี๋ยวก็จะจำได้เอง ไม้นะครับอันนี้ stick ก็ถือว่าเป็นไม้นะ ส่วน ออนี่นะครับก็คือเป็นพวกถ่านอย่างนี้ ทราย wood นี่ wood ป้ายก็ไม้บันไดก็ไม้บันไดไม้รั้วไม้ นะฮะ ส่วน monster ก็คือ string นะครับ อันนี้ก็ไม้อีกอ่ะไม้ไม้ไม้อาหารอาหารเก็บไว้ก่อนโอเค tools ก็คือเครื่องมืออาจจะเป็นพวกนี้นี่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 นะครับนี่ ลูกธนูก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเอาไว้มุมมุมงี้ อ่ะทรายทราย เปลี่ยนจาก sand เป็น ECT แล้วกันนะครับก็คือว่ามั่วๆนะครับ ECT Acentera นะครับ ก็คือถ้าภาษาไทยก็คือ9ล้อ9อ่ะอื่นๆมากมาย อ่ะเอามาให้หมดอ่ะเร็วๆเลยแล้วกันทุบเลย เบร ตรงนี้ยังค่อนข้างมืดหน่อยไม่เป็นไร บล็อกมั่วๆนะครับมั่วๆก็กระจกก็อยู่ในมั่วๆนะฮะ ปักไฟนิดนึง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า cobblestone นี่ก็ถือว่าใช่ แล้วเนื้อเน่าก็ถือว่าอยู่ในหมวดอาหารนะครับถึงเราไม่ได้กินก็นั่นแหละก็ใช่แหละนะ แร่ถ่านนะฮะ อ่ะเตาเผา ปึ๊บ เชสอีก2อัน ส่วน seed โอเคอยู่ในหมวด tree ต้นไม้ <coughs> ต้นไม้ monster กระดูก ECT ดินดินดิน ลูกธนูเอามาอันนี้ไม้บันไดก็ไม้ลูกธนู ธนูอยู่ในเครื่องมือ อันนี้ cobblestone อ่ะทราย เฮ้ยเริ่มงงละเริ่มงงละ อ่ะเครื่องมือ อาหาร อ๋อทรายก็ ETC อ่ะโอเค อ่ะแร่อ่ะแรกๆก็จะช้าอย่างเงี้ยแหละ วุบ บุ๊บ อ่ะเต็มนะครับเรารีบไปกัน รีบไปเอาของไปเก็บก่อนที่มันจะหาย cobblestone cobble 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 นะดิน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  จาก monster spider eye tools นะครับ นี่นี่ ไม้ไม้ไม้ นี่อันนี้ก็ถือว่า tools นะครับ flint อันนี้ไม้ tree ด้วยนี่นี่ด้วยอันนี้ไม่ใช่ นี่นี่ ธนูก็ใช่นะอ่ะอาหาร แรกๆอาจจะเปิดผิดเปิดถูกนะครับแต่หลังๆเดี๋ยวจะชินไปเอง เนี่ยเริ่มจำได้ละทราย อ่ะแร่อยู่มุมนี้สุด อ่ะ monster อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ ไข่ด้วยนะ ดอกไม้อยู่ในหมวด tree ขนมปังโอเคขึ้นไปข้างบน จับเสร็จแล้วย้ายแป๊บเดียว Cobblestone หนึ่งจ้องตึมตึมปึ้ม มันนี่อะไร etc ดิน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 สังเกตว่าถ้าดินมันเยอะมากเราก็ต้องสร้างแยกพื้นที่เยอะครับหรือถ้าไม่พอก็สร้างห้องใต้ดินรองรับเพิ่มได้อีก อ่ะไม้ ไม้ไม้ ไม้มัชรูมก็ถือว่าเป็นพืชนะฮะ อันนี้สิ่งที่ได้จากสัตว์สติงอันนี้ไข่ด้วย Ender Pearl นะฮะ เห็นไหมมันจะเร็วดี แล้วเวลาเราหยิบใช้งานเราก็จะไปได้ถูกกล่องว่าแบบกล่องนี้มัน เราจะแบบหาฐานเนี่ยโอ้โหเปิดกันทั่วบ้านมันก็ไม่ไหวใช่ไหม ทำไมกล่องมันต้องร่วงตลอดเลยวะ ETC เริ่มจะเต็มแล้วนะ Acentera Acetera ไม่ใช่ Arcen โอเคแร่ถ่าน เครื่องมือนะครับ flint นะครับ ไม้ ขนแกะขนแกะก็คือจะอยู่ในหมวดสัตว์ แล้วนี่ chest วางเข้าไป chest ไม่สามารถวางติดกันได้3อันนะครับต้องเว้นหน่อยอย่างเงี้ย นี่เนื้อเน่าอ่ะถือว่าเป็นอาหารในสต็อกสังเกตว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม นี่แหละความไม่อดตายของเราของฟาร์มข้าวนะครับ โอเคนี้เสร็จหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็จะ ตัดคลิปนะครับเพราะตอนนี้เราย้ายของเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคย้ายของเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกนิดนึงเพื่อให้สำเร็จพิธีกรรมนะครับเรา สำเร็จพิธีกรรมนะครับเราจะต้อง ตรงนี้ให้เรียบร้อย ปึ้ง เรียบร้อย กดตรงนี้กดตรงนี้ ตรงนี้คิดอยู่ว่าจะขยายหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันภายหลังแล้วกัน ตรงนี้ ขุด ปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บโอเคครับตอนนี้เราลาบ้านเก่าเราเป็นที่เรียบร้อยนี่คือบ้านใหม่ของเรานะครับบ้านเก่าไม่เหลือร่องรอยแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ตอนนี้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยย้ายบ้านยัดเสื้อเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับลาบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมานะครับ ตอนนี้เรานี่คือบ้านใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดสมมติเราเป็นห้องกว้างๆใช่ไหมแล้วมันกว้างแล้วก็โอเคด้านบนทำอย่างนี้นิดนึง โคมไฟ มันก็จะไม่มืด ถ้าเกิดสมมติค่าดั้งเดิมของ Minecraft เนี่ยมันจะเป็นโมดี้นะครับมันจะมืดประมาณนี้ ถ้าเกิดสมมติเราปรับเป็นไบต์แบบ 100% เนี่ยบางครั้ง monster มันอาจจะเกิดในบ้านเราได้ไงคือเราจะไม่รู้เลยแท้จริงว่ามุมไหนมืดมุมไหนสว่าง อย่างสมมติอย่างนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยมุมนี้มืดมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดได้ถูกต้องไหมฮะ เราก็แบ่งท็อตมาตัวนี้ โอ้ โอ้ชัว เข้ามาเลยมา พังประตูทีบ้านแทบระเบิดตกใจนะอย่างเงี้ยตกใจเสียงมันจะดัง แต่เพื่อความ สะดวกของการถ่ายทำนะครับจะเพิ่ม brightness มา 50% นะครับ ก็สังเกตว่าตัวนู้นมันจะมืดใช่ไหมเราก็ควรที่จะทำ torch นำ torch ไปปักนะครับ เพื่อลดอัตราการเสี่ยงที่ว่า monster จะเกิดภายในบ้านเรา เมื่อพูดแล้วเราก็ทำเลยเห็นไหมจบคลิปไม่ได้อีกอะ เมื่อกี้เขาจะเรียกว่าซอมบี้เขาเรียกไงเพื่อนบ้านเคาะประตูนะครับมีเพื่อนบ้านมา เราก็ต้องต้อนรับเป็นพิเศษหน่อย เพื่อนบ้านมาเราต้องต้อนรับเป็นพิเศษหน่อยอย่าให้เสียน้ำใจนะครับเราต้องต้อนรับอย่างดี โอเคทอดตรงนี้เอาออก เห็นไหมไม่จบสักทีจบสักทีเดียวเว้ยปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ